มาค่ะมาด้วยนะคะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official ครับพี่น้องดูนะพี่น้องโอ้ยนน
โอ้ยคนขับรถวัฒนวา ร่วมบุญอีก
จำนวนเงิน 500 บาท
นี่ครับผม
สาธ
เท่านั้นเองค่ะสา
ุ
ธุขอให้ท่านผอกิจถนอมศักดิ์นะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลเข้ามา
ครับ
และก็สวยแล้วก็รวย
โอ้
และก็อยู่ดีมีแรงค่ะสุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ
ย พี่น้อง
ทุ่ม 45
ทุ่ม 45 เดี๋ยวก่อนค่ะ นาทีทองนะคะยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ข้างหน้านี้คือท่านสุรเกียรติเลิศธนาวิวัฒน์เข้าแถวเลยค่ะท่านมีความประสงค์จะแจกบัตร50 ใบใครมาทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันนะคะตอนนี้ท่านซื้อบัตรแจกแล้วค่ะเจ้าของบ้านนาเกษตรทันไหมคะ50
โอ้
ใบ
โอ
ค่ะ50 ใบ้เชิญค่ะ
ใครจะเป็นผู้
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครเป็นผู้ที่โชคดีเชิญเลยนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะบ้านนาเกษตรทันนะคะท่านสุรเกียรติเลิศธนา
ครับ คนละใบคนละใบคนละใบ
โอ
วิวัฒน์
นะครับผู้ห้ลักผู้ใหญ่ใจดีแจกบัตรฟรีนะไปครับ
ค่ะผู้ใหญ่ใจดีนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะตอนนี้ช่วงนาทีทองนะคะใครมาทันก็ทันไม่ทันก็ชวดเลยนะคะวันนี้ค่ะเชิญค่ะ ท่านสุรเกียรติเลิศธนาวิวัฒน์นะคะพร้อมด้วยคุณวนาวีรัตน์เลิศธนาวิวัฒน์นะคะบริษัทบ้านนาเกษตร
ครับ โอ้
และก็บริษัท
นะครับ
SRK ค่ะ SRK
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีใครมาทันก็ทันนะคะ50
ครับ
ใบเท่านั้นค่ะ50 ใบเท่านั้น
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยไม่มีการซื้อเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
ก็แจกบัตรฟรีครับพี่น้อง
ให้กำลังใจให้กำลังใจนะท่านเนาะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ร่วมบุญความม่วนชื่นโฮเซลของพ่อแม่พี่น้องนะคะศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้เข้าเวทีหมอลำด้วยความม่วนชื่นโฮเซลนะคะใครทันก็ทันไม่ทันก็อดนะคะตอนนี้
ครับ ครับ
50 ใบนะคะ 50 ใบค่ะเป็นจำนวนเงิน
ครับผม
5,000 บาทนะคะตอนนี้ค่ะ
โอ้ยท่านมานอกไปท่านมานอกไปท่านมานอก
ท่านก็น้องพี่น้องเอ้ย
นะครับถือว่าทำบุญอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะทำบุญเป็นเจ้าภาพรถแห่นะคะ
นะครับ นั่นแหละนี่ท่าน
และเป็นจำนวนรถแห่พระป่า
ยังมี ครับท่านยังมาทำบุญส่วนนี้อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะเป็นจำนวนเงินรถแห่พระป่าก็
นะครับ
กำลังคึกคืนครับพี่น้อง
25,000บาท
ให้กับหลายชีวิตเลยตอนนี้นะ
ค่ะและซื้อ
ครับ
บัตรนะคะเป็นบุญเหมือนกันนะคะอีก50 ใบค่ะก็เป็นจำนวนเงิน
ครับ ใช่
5,000 บาทก็รวมกันในยอด
ครับ โอ้
เท่าไหร่คะ
ไม่ธรรมดา
ค่ะไม่ธรรมดา 30,000 บาท
23,000 ไปแล้ว
30,000 บาทไปแล้วตอนนี้พร้อมด้วยพระป่าอีกหนึ่งกองวันนี้นะคะถ่ายทอดประจำจังหวัดนี้นะคะ
ใครที่มีบัตรมีตั๋วนะคะ นำบัตรมาโชว์นะคะรับสิทธิ์ซื้อสบู่อิงออน 6 ก้อน 100 บาทนะจ๊ะ
ช่วยกันช่วยกัน
ตอนนี้เหลือ 8ชุดสุดท้ายค่ะ
ครับ ผู้ช่วยประพันธ์เชิญท่านบอยแล้วนะครับเดินทางมาแล้วเนาะ
ใครที่มีบัตรคอนเสิร์ตนะคะนำมาโชว์ที่บูธได้เลยรับสิทธิ์ซื้อสบู่ 6 ก้อน100นะจ๊ะ
ใกล้จะหมดนะคะใครเป็นผู้โชคดีก็ได้นะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยมาเลยจ้า
โอ้หัวยุงมาเลยหัวยุงมา
6ก้อน100จ้า
เรียนสูงเนินนะคะมาบริจาคอุทิศให้
6 ก้อน100 บาทนะคะใครมีบัตรนะคะ ใครที่มีบัตรคอนเสิร์ตนำบัตรคอนเสิร์ตมาโชว์ได้เลยนะคะ รับซื้อสบู่อิงออน6 ก้อน100ค่ะถูกมาก ของแท้แน่นอนนะคะของเรามากับหมอลำนะคะเป็นสบู่ผู้สนับสนุนสาว
โอ้ยสุดยอดพี่น้อง
สมภารอุทิศให้เนาะ
ของแท้แน่นอนค่ะ
คุณพี่สิริชัยเนียมสูงเนินพร้อมครอบครัว
อุทิศให้ผู้ล่วงลับดับขันไปพี่น้อง
บริจาค300 บาทอุทิศให้คุณพี่สมภารเนียมสูงเนิน
เฮ้ยแม่เขาแจกบัตร
ครับ
200 บาทสาธุ
สาธุสาธุมารับเอาเด้อส่วนบุญส่วนกุศลที่สามี
ค่ะ คุณพี่สิริชัยเนียมสูงเนินเพิ่นกับมาทิศอุทิศให้แฟนเพิ่นเพิ่นกินฮอด
นะครับ ครับผมแม่
เพิ่นให้แฟนเพิ่นอยู่ดีมีแห้งในชั้นฟ้าดาวดึงพุระ
นั่นแหละคิดฮอดคิดถึงกัน
จ้า
ครับ
ครับโอ้ยคนหลายแล้ว
ตอนนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ50ใบนะคะจากท่านสุรเกียรติเลิศธนาวิวัฒน์
เหมือนนะดิ
บ้านนาเกษตรพันธ์
นะ เหมือนนะดิ
มาไม่ทันเลยค่ะ
อ้าว โอ้ยเหมือนซ้ำหายเนาะ
โอ้ยนาทีทองเนาะ
อย่างนู้นมาดีแท้
ครับ
นาทีทองค่ะ
รับบัตรด้วยเด้อกรรมการรับบัตรนะครับ
เขียนชื่อด้วยนะคะคุณสิริชัยเนียมสูงเนินอวัตข้าราชการไอ้ไม่ใช่
ผู้ใดว่าท่านได้
กรรมการ
ผู้ใดว่าท่านได้กินข้าวกินน้ำก็ไปกินข้าวท่าน
ค่ะกินข้าวในครัวนะคะท่านผอคะไปทานข้าวนะคะ
กับแม่ครัวเด้อ นะครับ
ท่านผอจิตจากับภรรยากับสามีนะคะไปทานข้าวด้วยนะคะที่โรง
ครับ พี่
โอ
ครัวนะคะ
บัตรข้อบคุณแม่ครัวจากเกียร์เนี่ย
ค่ะ
ขอบคุณเด้อ
ประกาศเด้อ แม่ครัว ทุกหมู่บ้านที่มาร่วมงานช่วยกัน
ป้าฝรั่งหน่อยพี่น้องโอ้ยเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า
ที่ดูแลเบิ่งแย่งอาหารคณะกรรมการ
เนาะ แซ่บบ่อาหารเพิ่นแซ่บบ่
พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานของเฮาในมื้อนี้
อาหารเพิ่นแซ่บบ่
อาหารอ่ะแซ่
โอ้ยขอบคุณ
บแซ่บเลยกรุงเทพมหานครเลยค่ะความแซ่บจ้ะแซ่บหลายขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับครับ ครับ
ค่ะตอนนี้มีข้าวต้มมีแกงน้ำหวานมีลาบ
ขอบคุณ
มีทอดไก่ค่ะ ไก่ทอดเบิดจะไปขามันมาใช่ไหมไปซื้อมันคงทอดละ
<coughs>
ค่ะตอนนี้ก็ ค่ะหมูมะนาวด้วยนะคะ
โอ้
โอ้
ยดีดีดีมากเลยเนาะ
หลายชนิดเด้มีอาหาร
ครับ
ชั้นเลิศ
สาธุ
ครับครับ
เลย ค่ะ เอาว่าบดเลยจะหอมมาดีใจดอก
ป้าเจ้าคักเจ้าเนาะ
เหมือนแล้ว
ตัวนี้
เออ
เมนูใหม่อาจจะขึ้นอีกก็ได้เนาะเมนูใหม่ก็อาจจะขึ้นมาอีก
เชิญเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมโดยกันในมือ
แต่
ครับ
นี้
<laughs>
ครับ
ค่ะเดี๋ยวถึงเวลา 21 นาฬิกานะคะท่านประธานโดยท่านรัชชาติคีรีวัฒนาศักดิ์
ตอนเด็กนี่แม่กว่าที่เห็นข่าวหลอกลวงมาแจกพี่น้อง
เอ อ
โอ้ยวันนี้
โอ้ยเนาะ
อยู่
เห็นหรอ
จ้า
ตอนนี้แค่หลอกลวงแล้วตอนนี้เนาะ
มาพี่น้อง โอ
<laughs> ต้ม้เล้งด้วยนะครับ
ยเนาะ
ค่ะต้มเล้งแสนอร่อยค่ะเมื่อเช้านี้
พี่น้องไปเบิ่งเขาหลอกลวงมันเป็นตัวเป็นไหนไปเบิ่งเด้อ
พี่น้องเออ เออโอ
เชิญ้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ยเนาะ
มือ
หนูขา นั่งตรงนี้เขาไม่เหยียบคอเหรอ
กระเป๋าสองเท้าเขามาซื้อบัตร
ไม่ได้ค่ะ เขาไม่เหยียบเอาเหรอเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเป็นก่อนบ่มีที่ยืนละ
นะครับ จูงมือบุญฉุดมือหลานประสานมือแบก
แม่
นะครับมาได้เลย
มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย
มาเบิดครอบครัว
ครับ
สมพอหน้ากากเขาที่หมู่บ้านนี่ถ้ามันเป็นคนนั่งไว้นั่ง
แม่ โอ้แม่นแล้ว
จ้ะ
เนี่ย
โอ้ย
เช็คเปิดโอกาสให้พี่น้องครับ
ฮะ
ไอ้ครับตอนนี้
ถ่าย
อยากถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิง โอ้ยนี่
ครับ
ของฝากมาค่ะ
เดินเข้าไปดิ
ตัวค่ะ
เนี่ยครับ
เอาโทรศัพท์ถือเข้าไปดิไป เต้นด้านหลังอ่ะ
โอ้ยไปดูหลานบ้าน
เออ ลองเดินไปดูสิ
เปิดประกาศบอกว่าโอ้ว่า
ครับ
เออ
เจ้าเป็นลูกผู้ใดหลานผู้ใดเพิ่นได้ฮู้
พ่อแม่ผมแบบ
ไปที่หน้าเขาเปิดประตูอยู่อ่ะเดี๋ยวเขาปิดประตูนะ
พ่อแม่ผมประกวดทำอุปถากวัดมาตลอด
เออ
สร้างโบสถ์เก้าไม้ไม่เห็นนั่งหน้าเจ้าของเนาะ
โอ้
วัดเท่าบ้านเท่าเพราะว่าหน้าไงหน้ากลาง
โอ้ จ้า
<coughs>
บ้านหน้ากลาง
ครับผม
ไปเบิ่งพอรักษาครอบครัวอยู่บ้านไหนแล่น้ำ
เนี่ย
แล่น้ำหลัง
อยากไปเปล่าเหรอ
ส่วนน้อยเดียวเอาส่วนน้อยเดียวไปใช้ง่าย
หรือนางเข้าเต็นท์หรือยังไม่รู้
เดี๋ยวคนที่ชวนเจ้าเจ้าที่ใจอ่อน
เนาะ
โอ้ย
เอาไปชวนกันหลังไม่เนาะจ้ะเอาใจเย็นๆเด้อจ้ะ
อาผิวอ่อนเจ็บ
ตอนนี้ก็คืออยู่บรรยากาศอยู่หน้าเวทีนะครับพี่น้อง
ไปชวนได้
FC แฟนคลับ มาเยอะแล้วครับเสือสาเต็มไปหมดแล้วพี่น้องครับ ครับ
ว่ายังไงคะคนสวย
โอ้พี่น้องพี่น้องกำลังตอบปากมาไล่ฟ้า
ครับ พี่น้อง โอ้ยมา ปาด JB มีมือปืนด้วยแล้ว ฮะ มีมือปืนด้วยเหรอครับเฮ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ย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 โดนยิงแล้ว เออ ครับ เห็นยัง
เนี่ยอยากจะถ่ายรูปด้วย
เอ้ย เนี่ยเขาทำคลิปกันอยู่เออ
ครับก็ต้องรอนะ
เออเขาทำคลิปอยู่ อืม <laughs> มือปืนนั่นนี่อย่าไปอยู่ใกล้นี่มือปืนเจบี เกษียณนนท์ด้วยนี่ว้าของแท้นั่น เออดูนั่นโอ้ ยมาแล้วลูกที่สอง เออ ครับผม ของแท้ครับ กีฬาอยากถ่ายหลาย โอ้ย เฮ้ย อย่ายุ่ง โอ้ แต่คนนี้นี่ เดี๋ยวก็ตบโทรศัพท์ไอโฟนร่วงเลย เออ เฮ้ย พี่น้อง
หรืออาใหญ่เลย
ไปถ่ายรูปเดียวเปล่า โอ้ยเนาะ
ได้อยู่ใกล้มาก สวัสดีครับ
<laughs> เป็นยังไงครับนี่ เป็นยังไง ฮะ เออ นี่พ่อโจ เออ เออ ถ่ายเปล่า อ่ะ ไปดิ จะไปถ่ายกับแก โอเค คุยโทรศัพท์อยู่ คุยโทรศัพท์อยู่ โอ้ เป็นยังไงล่ะ เห็นไหม
น่ารักมากน่ารักมาก
เออ
โชคดี โชคดี
เออ โอ้ แซ่บปะ แซ่บไหมอาจารย์ อ๋อ นี่พี่น้อง
ดีเนาะ พวกม่วนเนาะ
อยากให้มันหนาว